ตื่นเต้นมากๆครับผมเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้มางาน festival แบบว่าสงกรานต์นะครับก็ได้มาของพี่จุ๊บพี่ปอนครั้งแรกด้วยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆแล้วก็ไม่รู้ว่าการที่เต้นแล้วก็มีน้ำฉี่มาจะเป็นยังไงก็อยากลองดูครั้งแรกเลย
ดูแน่
คนอื่นครับที่เห็นยังไงกับมางานครั้งนี้ครั้งแรกบ้างครับผม
ครับผมจริงๆแล้วก็ดีใจครับผมนี่ก็เป็นอย่างที่บอกนะเป็นครั้งแรกที่ได้เต้นเพลงฉ่ำอะไรแค่แบบสดๆเลยก็
นี่
ดีใจครับตื่นเต้นมากตอนนี้ก็ยังไม่ได้โชว์นะครับก็เริ่มตื่นเต้นใจสั่นแล้วก็คนเยอะมากครับ
อ่า
ของจริงของแท้เลยครับ
ของแท้เลยบอกเลย
ของแท้เลย
ของแท้นะครับ
บอกคือ
ประชาชนก็
จริงครับที่นี่ที่เดียวครับผมครั้งแรก
อ่า
แต่ว่าก่อนก่อนจะถึงเป็นที่มีมีทำม็อบ
ผมว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับระหว่างสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง LYKN คุณปอนกับแฟนคลับของเราก็เห็นว่าเพลงนี้อยากให้แบบว่า อยากรู้ว่ากระแสมันเป็นยังไงคนจะเต้นได้จริงๆไหมก็เลยเปิดกิจกรรมนี้มาเพื่อให้แบบว่ามีการ interact กันมากขึ้นครับ
เป็นไงคะ
ผลออกมาเป็นไงหรอ รู้สึกว่าทุกคนทำการบ้านมาอย่างดีแล้วทุกคนเต้นได้กันแบบสุดแรงเกิด
จริง คือตอนแรกนึกว่าเขาจะมาเต้นแบบท่า TikTok บ้างอะไรเงี้ย แต่ไม่เลยทุกคนเต้นท่าเต็ม แบบพี่เห็นว่าเขาเต้นแบบเต้นท่าเต็มอ่ะแล้วแบบโอ้โห บางที lip sync พร้อมเราด้วยแบบเป็นท่อนเราอะไรเงี้ยเขาเขาเลือก cover เลยว่าเราเราเป็นพี่จุงอะไรเงี้ยบางทีเขาเลือกมาแล้วเขามีจุงเขาออกมาร้องด้วย ดูเลิศเลิศเกิน
เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมาก เอ็ม วี แตะล้านแล้วนะ
โอ้จะแตะล้านแล้ว
ตั้งแต่ล้านเรามีอะไรพิเศษจากแฟนไหม
ครับ
แต่ร้านมีอะไรพิเศษไหมครับอันนี้คือพูดได้ไหมอ่ะเดี๋ยว
พูดได้พูดได้
เตรียมไว้แล้วพี่
เดี๋ยวถ้า เอ็ม วี ของพวกเรานะครับ แตะล้านเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมีอะไรพิเศษออกมาให้ดู
เฮ้ย อ๋อพูดได้แต่พูดแค่นี้พอ
ใช่ใช่แต่อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้ปล่อยให้แน่นอน
แน่นอน
แล้วไปแล้วไป
ถามถึงพี่ปอนนิดนึงเนาะกับการร่วมงานเพลงนี้กับน้อง
เป็นยังไงบ้างร่วมงาน
ครับผม คือด้วยความที่ผมกับจุงอาจจะค่อนข้างสนิทกับน้องๆอยู่แล้วนะเพราะว่าเราก็เคยมีโอกาสได้แบบถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันเคยร่วมงานด้วยกันครับผมก็เรื่องของเคมีเรื่องของสัมพันธ์เนี่ยคือมีประมาณนึงอยู่แล้วแล้วพอเราได้รู้ว่าอาจจะได้ร่วมโปรเจกต์กับน้องก็รู้สึกว่าเออแบบดีใจแล้วก็แบบเออเดี๋ยวเราได้ทำงานด้วยกันจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าเหมือนเคยไปแบบไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นด้วยกันมาแล้วอะไรอย่างนี้อะไรนะแอบรักไม่ทำให้ใครตายใช่ไหมครับแต่ตอนนั้นก็เกือบตายอยู่
เกือบตายอยู่เหรอ
ใช่ครับเพลงร้องยากมากครับแล้วก็ก็ก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้อง
ใช่แล้วก็มีห้ามใจด้วยไงห้ามใจ
มีห้ามใจด้วย
ห้ามใจที่พูดว่าแอบรัก คือพี่จุงเอาเพลงแอบรักไปร้องแต่หมายถึงว่าที่เราโชว์ด้วยกันเป็นเพลงห้ามใจ
อ๋อเอ้ยนั่นเลยครับแก่แล้วครับ
แก้แล้ว
สลับ
แก้ให้แล้วผมแก้ให้แล้วเป็นมุกเป็นมุก
และน้องๆนะคะร่วมงานกับพี่สองคนเป็นไงบ้างคะ
พี่พี่สองคนนี้บอกเลยว่า
ชื่นใจไหมชื่นใจไหม
ชื่นใจไหมชื่นใจไหมพี่ปอน
เรียกว่าเป็นตัว build energy ให้กับวงของเราเลยในตอนที่แบตหมดก็สองคนเขาเติมให้เราตลอด
โอ้
เอ็ม วี ด้วยนิดนึงเนาะ เอ็ม วี ก็คือโตขึ้นที่แข่งกัน
ครับผม
ก็ได้พี่ปอนพี่จุงมาช่วยแบบดึงความเด็กของเราให้มันโตขึ้นหน่อย
โอ้จริง
มันจะได้คนคนดูจะได้ไม่ตกใจแบบเฮ้ยมันมันโชว์ขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องเอา daddy ตัวพ่อมาก่อนสองคน
เอาตัวพ่อวงการมาซะหน่อย
นี่
ต้องต้องถามว่าใครเอาอกไก่ให้น้องกินนะครับผมใช่
เอาจริงต้องขอบคุณน้องๆนะที่น้องๆชวนพี่มาเนี่ยถ้าไม่ใช่เพราะน้องๆเนี่ยพี่สองคนก็ไม่มีโอกาสได้เต้นขนาดนี้
โอ้ว่าพี่ก็ว่าไป
คุณก็พูดเกินพูดถึงแบบของแท้
เออ
ทำถึงสุดๆเลยนะ
เวทีวันนี้จะเห็นความว่าของคนที่คนใน เอ็ม วี ไหมคะ
บอกเลยว่าอยู่บน stage นี่มันเป็นที่ของพวกเราเจ็ดคนอยู่แล้ว
นั่นแน่
นี่เป็นไงพวกเราห้าคนก็เป็นแบบบน stage คือชีวิตของพวกเราแล้วสองคนนี้บอกเลยว่าเป็นม้ามืดนะนี่บอกเลยว่าถ้าได้ขึ้นเวทีสองคนนี้นี่จะแปลงร่างเป็นคนหนึ่ง
แปลงร่างเป็นอะไรนะ
แปลงร่างเป็นอีกคนอีกคนหนึ่ง เป็นใครเดี๋ยวต้องไปติดตามบนนั้นแน่นอนครับผม
ถ้าอย่างนั้นแบบก่อนก่อนจะขึ้นเวทีจริงๆขอโชว์แบบว่ากันนิดนึงได้ไหมคะ
อ่าผมเต้นบูบวาบพร้อมกัน
เริ่มจากไหนอะ
บูบวาบเลยบูบวาบเลยพร้อมกันเต้นบูบวาบพร้อมกัน
พอเต้นบูบวาบเลยใช่ปะ
บูบวาบแล้ว หัวใจฉันบ้านชาบูเมื่อเราไปแช่น้ำบูแค่ว่าบูว่า เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ตอนนี้พอหอมปากหอมคอ
ต้องไปไม่เจอบนเวทีแล้วกันเนาะ
ไว้เจอกันบนเวทีดีกว่า
ก็ฝากถึงคนแฟนเลยค่ะ
ก็ขอฝากเชิญชวนแฟนๆนะครับผมให้ไปติดตามเพลงฉ่ำของพวกเรานะครับซิงเกิลที่สี่ของพวกเรานะฮะสามารถติดตามได้ทาง YouTube Riser Music นะครับผมและซิงเกิลอื่นๆก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Riser Music เช่นกันครับและฝาก LYKN Official ด้วยนะครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้พี่จุ๊บพี่ปอนฝากกับงานงานวันนี้หน่อย
ฝากงานวันนี้นะครับ
ใครที่เดินผ่านไปผ่านมา
โอเคเดี๋ยวผมมาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ผ่านมานะครับผมก็อยากจะฝากงานวันนี้ด้วยนะครับผมก็พวกเราเจ็ดคนจะไม่เต็มที่นะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะพวกเราจะทำถึงแบบของแท้นะครับ
เพราะฉะนั้นเรามาฉ่ำไปด้วยกันครับ
เย้ ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.